สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้มื้อเช้านี้จ้า สาวดำก็ บ่สำบายอยู่3มื้อ เป็นไข้ค่ะขับรถเมิดมื้อ3มื้อติดกัน จักว่าไปไสต่อไสแน่โอ้ยไอ้ไป มันธุระจำเป็นนะกะ วันนี้ขับรถ500 600กิโลเข้าร้อยที่7ที่8นี่สิขาจังเลยพี่น้อง <laughs> ก็เมื่อยเพลียบัดนี้สำคัญ งานต้องเฮ็ดให้แล้วจั่งซี้มันก็ เมื่อย เมื่อยเราจอดก็ กับปั๊มย่าง ยืดเส้นยืดสายจักหน่อยแล้วก็ต้องมาขับอีกบัดที่สำคัญใจมันบ่เมื่อยแล้วก็แต่ว่าสังขารมันเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เลย นอนบ่หลับบัดนี้เป็นตาแข็ง มื้อวานนี้ไปหาหมอจ้ะ มื้อวานนี้ไปหาหมอเพิ่นฉีดยา ไอ้บำรุงกำลังให้ มื้อคืนนี้หลับค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี้หลับตั้งแต่วันที่9 10 11มื้อนี้12เป็นวันสิงหาคม12สิงหาคมพ.ศ. 2566เป็นวันแม่แห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ วันพ่อวันแม่ ตามประเพณีต้องมากราบพ่อกราบแม่ขอพรจากเพิ่น พาลูกพาผัวพาเมียมาหาพ่อแม่มากราบพ่อแม่บ่แม่นวันแม่ก็ไปกราบแต่แม่บ่แม่นเนาะก็กราบทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ สมัยก่อนน่ะสิเห็นกันทุกบ้านค่ะ สาวดำก็เคยพาลูกเคยพาหลานมากราบพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อกับแม่สาวดำเฮาก็ต้องพาลูกหลานเอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ ทุกมื้อนี้ จืดจางไปหมดพี่น้อง จาก 100% ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 30% นี่ละมั้งคนที่ กราบพ่อกราบแม่ สาเหตุก็ย้อนว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดพาผัวพาเมียเว้ากันตามภาษาบ้านบ้านเฮาเนาะ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการถิ่มแต่ลูกไว้ให้พ่อแม่เลี้ยง ความรักมันก็จืดจางความสัมพันธ์มันก็บ่มี เพราะฉะนั้นเฮาก็สิเห็นข่าวอยู่ตลอดว่า พี่น้องบ่รักกัน แต่ว่าพ่อกับแม่นั่นเป็นรักที่บริสุทธิ์ รักจนฮอดมื้อเพิ่น สิ้นใจ บ่ว่าสิเป็นยุคใดสมัยใด แต่ว่าลูก ใจเปลี่ยนแปลง โดยสิ้นเชิง สมัยแต่ก่อนลูกเต้าสิไปไสนี่ต้องขอพ่อขอแม่ทุกมื้อนี้ มีตั้งแต่พ่อแม่ขอมันไว้ล่ะ <laughs> <laughs> โอ้ยอย่าไปเถอะลูกเอ้ยหม้องหั้นโอ้งานอันนี้ก็จะเฮ็ดเถอะลูกมันแม่ว่าจั่งซั้นซี้เพิ่นเว้า ไปเถียงงาบๆแล้วคนทุกมื้อนี่เนาะเถียงพ่อเถียงแม่ ให้ว่าบ่มีความรักบ่มีความผูกพันเพราะว่าบ่ได้กินข้าวร่วมพากันคือสมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้เช้าแลงนี่ ต้องกินข้าว พาเดียวกันวงเดียวกันพ่อแม่พี่น้องลูก พ่อแม่แล้วก็ลูก หมดทุกคนมีจักคนก็ต้องมากินร่วมกันกินพร้อมกันบ่ว่าสิเช้าสิแลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขึ้นมากินข้าวเพลพร้อมกัน ทุกมื้อนี้ไปไผไปมันกินไผกินมันความคิดก็คิดไผคิดมัน ผู้ใดที่บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่ที่มีที่ฮักเคารพศรัทธานับถือพ่อแม่คือพระอรหันต์ในใจตลอด สังเกตเบิ่งผู้นั้นล่ะสิเจริญรุ่งเรืองผู้นั้นล่ะสิร่ำสิรวย ทำมาค้าขายหงายมือขึ้นบ่พอสิได้ก็ได้บ่พอสิรวยก็รวย ย้อนว่าส่วนลึกในหัวใจของเขานั่นมีธรรมะ มี ความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต่อครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเว้าเพราะว่ามันเป็นมื้อวันแม่แห่งชาติเป็นมื้อวันแม่แต่ว่าเฮาน่ะรักเคารพกราบพ่อกราบแม่นั่นเฮามีโอกาสได้อยู่ใกล้เพิ่นได้เลี้ยงดูเพิ่นเฮากราบทุกมื้อก็ได้ค่ะพี่น้อง เนาะบัดนี้ก็มาเข้าสู่บรรยากาศ อันนี้เว้าเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะผู้จังหนึ่งก็คิดบ่ได้ หาได้เพื่อได้ฟังสาวดำเว้าแล้วก็อาจสิคิดได้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางจากอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะพี่น้อง เขียนก็เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เขียนก็อยากให้ ไว้ เดือนสิงหาเนาะ ตัวหนังสือ <laughs> ป.4ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง น้อยนักหนาที่สิจบม.6 เนาะ สมัยตะกี้ <laughs> ว่ามันหั้งโตใหญ่ดีมันชัดดีว่ายันนางว่า แนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง วิ่งบนและล่างเพิ่นเขียนมาแบบนี้ ที่เรียกร้องความฮักความแพงความเห็นใจกันความ โอบอ้อมอารีกัน อันนี้เว้าเฉพาะเรื่องครอบครัวเด้ค่ะ เว้าเฉพาะเรื่องครอบครัว วิ่งบนวิ่งล่าง เว้าเฉพาะเรื่องครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะสิหาที่ว่า ฮักกันแพงกันโอ้ยกินข้าว กินน้ำไปซะที่หายากค่ะพี่น้อง นับมื้อนับเว็นก็รุ่นเฮา ไปหมดแล้วคือสิบ่เหลือดอกแนวใดก็ได้หมู่อันคือสิบ่เหลือไอ้ที่ คือสิบ่เหลือความยุติธรรมเหลือความฮักความแพงตั้งแต่สมัยพ่อแม่เฮา ตั้งแต่สมัยสาวดำเป็นเด็กน้อยเนาะ แต่พ.ศ. 2500มาฮอด501 2 3นี่จำความได้เลย ขนาดอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะสมัยตะกี้เนาะนางก็พอนั่งนางจำได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ประมาณจัก หยัง ปีหนึ่งนี่ล่ะหรือปีกว่าๆนี่ล่ะ พ่อกับแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก็เอานางนั่ง เพิ่นนั่นเพิ่นเอาเสียมนะก้นดินสมัยตะกี้เนาะเพิ่นก้นดินให้เป็นวงนะ เป็นคือจั่งกระทะนี่นะเป็นวง ลึกประมาณจัก เอาเฮานั่งลงนี่มันก็สิ ไอ้ท่วมเกือบท่วมบักแอวนะเพิ่นเอานั่งเพื่อกันบ่ให้เฮานี่ ไอ้ คลานไปหันไปนี่ย้านไปตกหลุมตกบ่อตกหยังซี้นะคนสมัยแต่เก่าเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นเด้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นนะนางนี่จำได้เลยแม่ใหญ่นั่นเพิ่นเอาเสียมมา แซะๆๆๆดินแล้วก็เอามือเขี่ยออกเขี่ยออกให้เป็นหลุมเป็นวงวงตึงเริงน่ะพี่น้อง <laughs> ให้เป็นวงกลมน่ะค่ะ ให้เป็นวงกลม จ้ะประมาณหลุมโตเฮาเนี่ยเพิ่นจับเฮานั่งลงพี่น้องนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก้นเขี่ยออกเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหลุมส่ำนี้ล่ะเพิ่นก็จับเฮาจับนางนี่มานั่งลงในหลุมนี่ล่ะหลุมนี่สิจับนั่งลงแล้วก็สิท่วม อันท่วมเฮาท่วมขาเฮานี่แหมค่ะที่เพิ่นจับเฮานั่งน่ะค่ะ จับเฮานั่งอัน เนาะ พอนั่งลง เฮาก็เป็นเด็กน้อยนะก็สิพอดีล้มไอ้ วงกลมที่เพิ่นก้นไว้นั่นล่ะ ค่ะอยู่นี่เด้อเพิ่นว่าน่ะแม่สิไป ดำนาอยู่นี่เด้อแม่สิไปเกี่ยวข้าวจั่งซี้นางจำได้เลย เพิ่นเอาถิ้มไว้จั่งซั้นล่ะ เฮาก็นั่งมือก็กำดินเล่น กำดินหว่านกำดินเล่นน่ะโตนางเด้นี่นางจำได้เลย สมัยทุกมื้อนี้โอ๊ย ออกลูกมานี่เลี้ยงยิ่งกว่าเทวดาอีก <laughs> สำลีพู้นเด้ชุบน้ำเช็ด ดากเช็ดก้น โอ้ยเพิ่นฮักปานนั้นเด้เนี่ยพี่น้องโอ้ยเนาะเอาบัดนี้มา อาจารย์หนุ่มเมืองยศวิ่งบนและล่าง0กับ2เด้อพี่น้อง บ่แน่เด้งวดนี้ต้อง แต่เจ้าความมักของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลขสิมาน่ะเพิ่นว่าน่ะ วันนี้ อาจารย์หนึ่งกะ ศูนย์ดับเอาข้อเป็นประกันเพิ่นว่า อาจารย์หนึ่งเพิ่นว่า ศูนย์ดับ บ่มาให้เห็นเลยล่ะ ต้องมาหนึ่งว่าซั่นว่า แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าส่วนตัวนางบ่มีเลขดับหรอกพี่น้อง <laughs> มักตัวใดใส่ตัวนั้นล่ะ <laughs> นี่เนาะเพิ่นเขียนมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ โชคลาภขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว มื้อนี้นางสิออกไปสวนธรรมพุ่นล่ะจ้ะ เลขหยังนี่โอ้ นี่สามตัวเพิ่นพี่น้อง สามตัวบน เนี่ย มักได้บัดนี้พี่น้องเฮา เบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นให้เบอร์โทรมาพร้อมจ้ะ โทร 096 639 7710เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ เบอร์โทรอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะพี่น้อง มาบัดนี้นางก็สิขีดให้เพื่อว่าให้มันนั่น หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อก็ได้เพิ่นเขียนมาให้สาวดำแบบนี้พี่น้อง เนาะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเอาพี่น้องแค่ปานนี้ไว้นำก็ได้เอา อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะพี่น้อง เฮามักตัวใดเฮาก็จัดเด้อพี่น้อง 00นี่ก็บ่มา โดนแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นให้ฉะฉานดีเนาะพี่น้องเนาะบนล่าง0กับ2เพิ่นให้00แล้วก็04 02ถ้า0มาสิมา00 04 05เท่านั้นพี่น้อง แต่ว่าถ้า2มาก็สิมา22กับ42 52หลักร้อยเพิ่นเน้นไปที่8กับ9เด้อพี่น้อง หลักร้อยเพิ่น8 5 2 9 0 5เพิ่นให้มาจังซี่เนาะเอา ก็เขียนให้ไปตามที่เพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อแคปหน้าจอไว้จ้า ขอทุกท่านมีโชคมีลาภขอให้เฮงๆรวยๆ ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยงวดนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เบอร์โทรเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องมีหยังจะโทรหาเพิ่นคุยกับเพิ่นโทรไปเลยค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นถ้าเพิ่นบ่สะดวกสิคุยนำเพิ่นบ่ให้เบอร์โทรมาดอกพี่น้องบ่ว่าเขาว่าเฮา พี่น้องผู้ใด ถามความมั่นใจเพิ่นหรือจั่งใดก็โทรไปเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อชัดเจนแดะ ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ